ตั้งเป้าเกี่ยวกับแนวมันเหรอ
สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน
พูด
Official ครับ มาแล้วมาแล้ว กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับพี่น้องครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับออกจากบ้านงานมาประมาณ10กว่ากิโลครับผมปตทนี่ครับ สบายดีบ้านเฮาอุทุมพรครับ <laughs> ครับพาลูกๆครับ จอดกินข้าวกินน้ำครับ ครัวของเราคือเซเว่นเนาะพี่น้องเนาะครับ ลูกๆว่าพ่อเซเว่นปั๊มแรกเด้อพ่อว่าซั่นจ้าจัดให้ครับ จัดให้แต่ลูกทำเวลาให้พ่อด้วยนะ อย่าอยู่เป็นชั่วโมงนะ ประมาณนั้นครับพี่น้องเนาะเพราะว่ารู้ๆกันอยู่แล้ว ถ้าอยู่นานอะไรจะเกิดขึ้น <laughs> ครับผมอ้าวว่าไปพี่น้องบอกโน่ว่ามวลครับสไตล์ป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับอย่าไปซีเรียสครับผมเด้อครับให้ผมซีเรียสผู้เดียว <laughs> นี่ครับหัวหน้าผมครับนี่ผู้ชำนาญเส้นทางครับ
โอ้ย
เป็นจั่งใดป๋าเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับพากันเป็นจังไดครับทึ่งสายไฟทึ่งสอบขนส่งมาอีกคือเก่าบ่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่
น่ะ
<laughs> เอาที่ล่ะข้างละจะคืบล่ะข้างละศอกบ่
ทางละคืบแล้ว
ข้างละคืบบ่ซั่นผู้ลางคนก็ไปเอาสายไฟเขาลงบ่
เอาสายไฟลงแล้ว
เออ
รถไฟรถไฟเอกเดีย
เอ้ยรถ
รถไฟเอกที่ไปเอาสายไฟเขาลงอ่ะ
เออรถลั่งบ่
รถไฟเอกก็เอาสายไฟเขาลงเส้นหนึ่งรถหลังก็ไปเอาสายไฟเขาลงเส้นหนึ่ง
เออ เขานำบ่ล่ะ
1,000แล้วครับ
โอ้ไผอะไรเป็นคนสำรองให้
จากแล้วครับอันนี้ผมไม่รู้ผมมาก่อน
<laughs> ป๋าแซ่บบ่ป๋า
ฮะ
แซ่บบ่ป๋า
ป๋าเราที่สัมภาษณ์มาผู้ใดไปลื้อสายไฟเขาลง
แต่กว่าเรียกเขาปุ่นอยู่ครับฮะ
ผู้ใดสำรองให้ล่ะครับค่าเอาสายไฟเขาลง1,000นี่จ่ายเองบ่ป๋า
ผู้ใดเสียเงิน1,000
บ่ฮู้เลยเด้อ
บ่รถหลังรถผู้ใดก็
ฮะ
เขาว่าเสีย1,000บ่ฮู้ว่าคันใด
พอหยุดกับอายุมาเสีย1,000ละคันไหน
ฮะ
ขับรถบัส
บ่แม่นรถคนไว้เนี่ยรถหกล้อ
รถหกล้อเนี่ยเนาะ โอ้เอาว่าไปจัดไปครับพี่น้อง ถ้าแม่นรถป๋าโกโดน1,000ก็ ขาเขินคือกันแล้ว ป๋าเอกเราบ่เป็นหยังดอกป๋าเอกเรา ชิวๆมื้อนี้เดินทางไกลพี่น้อง300โลครับ บ้านจานรัดครับชัยภูมิครับเราว่า หลับตาไปก็ได้ครับว่าซั่นแม่นบ่ป๋าหลับตาไปได้อยู่บ่บ่ได้คือเก่าแล้วเนาะ อันนี้เว้าม่วนๆกันครับ อาหารเช้าเฮาก็สิเป็นกาแฟขนมปังแล้วพี่น้องนี่เฮ็ดจังไดนี่ จอดนี่แล้วก็สิไปเพิ่มพลังงานให้รถครับปั๊มพีทีครับแยกส้มป่อยครับแถวนี้บ่มีเลยครับปั๊มเมื่อกี้นี่ไม่รับบัตรเนาะ
แม่น
ปั๊มเมื่อกี้บ่รับบัตรครับพี่น้องครับนี่แหละครับพีทีครับ ถือแฟรนไชส์เข้าไปก็จบเลยครับ
เลี้ยวซ้ายออกไป วันนี้มาผมไปนี่ก็บ่รับเด้ฝั่งขวาน่ะปั๊มนี้เนี่ยบ่รับ
อืม อืม
ฝั่งซ้ายมันเป็น LPG บ่
ผม เข้าไปแล้วมื้อนั้นผมว่าโอ้มึงปั๊มใหญ่ปานนี้
บ่รับบ่รับบ่รับ
มันต้องของแท้
บ่รับ
เข้าไปแล้วว่าซั่น ซ้ายหน้าว่ามันพัดลมเลยพี่น้องแฟรนไชส์ครับ
เฮ้ย
ปั๊มได้ปั๊มเดียวครับอยู่ละแวกนี้ก็คือ แยกส้มป่อยไปทางราศีครับพี่น้อง ขาประจำครับ จอดเติมมันเบิดครับทีมงานสาวน้อยมื้อนี้ เพราะว่าไม่ได้เติมเพิ่นให้น้ำมันมาสองมื้อเนาะกับมื้อวานมื้อที่สามบ่ได้เติมเนาะ ครับ มื้อนี้ มื้อที่สี่ครับผมต้องเติมแล้วครับเดินทางไกลครับ ยากครับเพราะว่ามันแล่นใกล้ๆครับปั๊มมันบ่มีเนาะก็จำเป็นครับ จำเป็น ปลุกกันเด้อลูกเอ้ยบ่แม่นบัดสิออกแล้วจังบ่เอิ้นกันเด้อ ปลุกกันปลุกกันลูก ได้เข้าคิวหลายอยู่บ่เซเว่น ลูกเข้าคิวหลายอยู่บ่เซเว่นน่ะ โอ้ เอาว่าบ่เป็นล่ะพี่น้อง <laughs> ให้ลูกสาวอีสาม ซื้อกาแฟ กับ พายครับ กินห้องทองไปก่อนพี่น้อง โอ้ขนมถ้วย นี่ครับคิวเยอะเลย มีแต่ขนมหวานแท้เนาะบัดนี้เนาะเอ้าขนมถ้วยสูตรโบราณเพิ่นว่า ขนมถ้วยสูตรโบราณ กล่องละจักบาทนะครับ
กล่องละ20 3กล่อง50ครับผม
โอ้ยเอาหลายกล่องแท้ ใส่อีก40หลายปานใด
กล่องละ20 3กล่อง 50
บ่มันหลายปานใดเปิดให้ผมแหน่20 บาท
อันนี้ถ้วยใหญ่นะ
20ใช่ไหม
ครับผม20 บาท อันนี้จะเป็นถ้วยเล็ก
โอ้มีเล็กด้วย
นี่เป็นถ้วยเล็ก
เล็กมันจะพอดีคำใช่ไหม
ใช่ครับผม
อืม
นี่เป็นถ้วยใหญ่ถ้วยเล็ก
อืมครับ สูตรโบราณนี่พี่น้องสูตรแนวใดมันถึงว่าสูตรโบราณ
สูตรโบราณนะ
<laughs> คนโบราณเฮ็ดอยู่บ่ครับ
ครับผมนี่เป็นไงเป็นเฮ็ดขึ้นมาขายนะครับ
โอ้ครับ สูตรโบราณครับพี่น้องครับ
อร่อยครับผม
อร่อยครับเดี๋ยวผมคลิปแล้วกันครับเดี๋ยวมาอุดหนุนครับ สูตรโบราณ ยังงานยะอยู่ในปอเอ้ยในเซเว่นพี่น้อง มื้อนี้จอดนำกัน3บัตรครับธนดลอาจารย์นักดนตรีออกไปตั้งแต่ 6 โมงนู่นแหละครับพวกผม7 โมงกว่า7 โมงครึ่งครับได้ออกจากงานครับ ก็จะออกได้ก็ใส่วีซ่าความรู้ วิชาขนส่งคือเก่าครับประตู ถนนหนทางครับแคบครับโรงเรียนครับ ก็ถือว่าออกมาปลอดภัยไประดับหนึ่งแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ที่บ่ได้เสี่ยงครับสิต้องซ่อมสี นี่ครับลูกๆยังเข้าคิวกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อโอ้ กินน้ำหวานนะลูก มานะครับมานะน้องมานะ
คันหุ่ม <laughs> ซื้อไปให้เราเปลี่ยนสิ อืม อุ้ยเห็นหมูกินมาม่าจะกินมาม่าเดี๋ยววันนี้จะให้เงินเบิดแล้ว
โอ้ยน้องมานะเงินหมดเป็นไปได้บ่ หือ
เอาหาได้เขาก็ต้องอันเก็บไว้ตัวเนาะพ่อเขาต้อง
เก็บแม่นบ่ไปลงกับบ้านกับเรือนเนาะลูกเนาะ
เมียนเขาสิไปใส่ตู้ลุงสไลด์บ่ได้ดิ
โอ้อ้าวน้องมานะเงินหมดแล้วเด้อ FC เอ้ย <laughs>
<laughs> เอาคือหวานเดียวแต่บัดทีนี้
เออ
บ่งาม
อาหารหลักครับมาม่า
เออ กลางคุมเลย
มาม่า ว่าโฆษณาให้เพิ่นอีกแล้วเนาะเจอเดียงซะเนาะเจอเดียงซะเนาะ เอ้าแม่คุณแม่ลำไยกับเซเว่นคือกันนะพี่น้อง คุณแม่ลำไยเราก็ทันสมัยคือกันเนี่ยนะ นั่นเราสิไปเพิ่มเบาหวานแล้วนะ โอ้คุณแม่
เอาไหมป๋าโก้จะเลี้ยง
โอ้ขอบพระคุณมากเลยครับ เพิ่มเบาหวานให้ครับคุณแม่มันสิเพิ่มเบาหวานให้ครับ คุณแม่ทันสมัยเด้ครับกินอาหารเซเว่นเด้ครับ อืม
เอาแยกแยกแยกกล่องแยกกล่อง
อ๋อแยกถุง
โอ้ โอ้คุณแม่เอา3 กล่อง50
แป๊บนึง
อืมขอบคุณครับแม่ครับ
ครับผมครับ
โอ้เพิ่นบอกว่าเอาช้อนมาหน่อย แม่ได้หยังกินเซเว่น
ลายเดียวไส้กรอกข้าว
อืม โอ้เข้าท่า แม่เราทันสมัยครับเรากินได้เบิดทุกอย่างครับ มากับหมอลำต้องจัดได้เบิดทุกอย่างเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
โอ้ครับผม
เนี่ย
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับช่องป๋าโก้ลำเพลินครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะพี่น้องเนาะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ